ตูนทำไมต้องเก็บการ์ดได้อย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันยับหรือมันเป็นอะไรไปเนี่ยมันเสียราคานะ เห็นแล้วปวดหัวเลยเนี่ย หัวใจของการสะสมการ์ดคืออะไรรู้ป่ะ การ์ดจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด
เอาตูนไม่รู้มาเดี๋ยวตูนช่วยนะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง ตอนนี้เอมีนี่แล้ว ฟินการ์ด ฟินการ์ดเป็นแบรนด์คนไทยที่เกิดจาก passion ของเจ้าของมีหลากหลายแบบให้เลือก ฟินการ์ด Top Loader กรอบพลาสติกแข็งมีฟิล์มกันรอยหน้าหลัง ฟินการ์ด magnet กรอบแข็งหนามาก ด้านบนมีแม่เหล็กเปิดปิดง่าย ฟินการ์ด sleeve ซองใสสำหรับใส่การ์ด และอื่นๆอีกมากมาย สั่งง่ายมีหลายช่องทางของมาเร็วมากต้องฟินการ์ดต้องฟินการ์ดฟินมากๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นี่ก็วันจันทร์อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขอกำลังใจด้วยค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมนะคะ กด subscribe ด้วยค่ะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe นะคะ ทุกวันที่ 23 ของเดือนพวกเรามีของรางวัลสุ่มแจกเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ความคืบหน้าการแข่งขัน In-Season Tournament ที่ตอนนี้ทางลีกเริ่มเซตระเบียบการแข่งขันออกมาบ้างแล้วนะครับ เบื้องต้นทัวร์นาเมนต์นี้จะทำการแข่งขันในช่วงเดือนพฤศจิกายน หาทีมที่ดีที่สุด 8 ทีมนะครับทำการแข่งขันแบบแพ้ตกรอบในเดือนธันวาคม อีก 22 ทีมที่เหลือก็ทำการแข่งขันในฤดูกาลปกติต่อไป ทุกเกมจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันฤดูกาลปกติ 82 เกมนะครับเพียงแต่จะมีเกมพิเศษเพิ่มขึ้นมาเกมหนึ่งนั่นคือเกมนัดชิงชนะเลิศ 2 ทีมที่เข้าสู่นัดชิงชนะเลิศเนี่ยแหละครับจะต้องทำการแข่งขันมากกว่าทีมอื่น 1 เกม ตอนนี้ทางลีกและก็สมาพันธ์ผู้เล่นนะครับยังเหลือข้อสรุปเกี่ยวกับคอนเซปต์และก็เงินรางวัลสำหรับทีมที่เข้าสู่ 8 ทีมสุดท้ายรวมไปถึงนัดชิงชนะเลิศด้วย ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันนะครับว่าจะให้นักกีฬาทีมชนะคนละ 1 ล้านเหรียญก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะดึงดูดแล้วก็กระตุ้นให้นักกีฬาเนี่ยทุ่มเทในการต่อสู้การแข่งขัน In Season Tournament หรือเปล่า หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนเงินรางวัลในอนาคตในจุดนี้เรามาติดตามชมกันต่อ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับการแข่งขัน In Season Tournament เนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดนั่นคือในฤดูกาลปี 2023-2024 หรือว่าฤดูกาลถัดไปจากฤดูกาลที่จะถึงนี้นั่นเอง ถ้าเกิดสมมุติว่าทางลีกและก็ทางสมาพันธ์ผู้เล่นเนี่ยหาข้อสรุปตกลงทุกอย่างได้เป็นที่เรียบร้อยพูดง่ายๆเนี่ยนะครับจะช้าจะเร็วการแข่งขัน In Season Tournament เนี่ยก็เกิดขึ้นแน่นอน ทาง NBA เนี่ยเขาเห็นความสำเร็จจากการแข่งขัน Play In เนี่ยแหละครับแล้วก็ให้การแข่งขัน Play In เนี่ยอยู่คู่กับ NBA ตลอดไปแล้วนะครับพวกเขาก็พยายามเดินหน้ารักษาโมเมนตัมความสำเร็จโดยการเพิ่มการแข่งขัน In Season Tournament เข้าไป แม้ว่าบรรดาสื่อส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะมองว่าโอ้โหมันค่อนข้างเยอะนะพวกเขาเห็นด้วยกับการแข่งขัน Play In แต่การแข่งขัน In Season Tournament เนี่ยบรรดาสื่อส่วนมากยังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ในจุดนี้ส่วนตัวแอดมินเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรอความคืบหน้าอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็เปิดใจให้โอกาสกับอดัมซิลเวอร์อีกสักครั้งเพราะว่าอดัมซิลเวอร์พวกเราก็เห็นกันดีนะครับกับการแก้ปัญหาการเพิ่มสิ่งต่างๆใน NBA ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันใน All Star ที่มีการปรับเปลี่ยนกฎเป็น Target Score Ending หรือว่าจะมีการเพิ่มสปอนเซอร์บนเสื้อ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ดีๆเกิดขึ้นใน NBA มากมายก็เพราะอดัมซิลเวอร์จึงเชื่อเหลือเกินว่า In Season Tournament นี้ใครจะรู้ครับว่าในอนาคตอาจจะกลายเป็นการแข่งขันที่สนุกกว่าในฤดูกาลปกติก็เป็นไปได้ ไม่แตกต่างกับการแข่งขันใน Play In เลยนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างไม่น่าเชื่อเลย และถ้าเกิดสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยทุกอย่างไม่ลงตัว พวกเขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ายกเลิกก็ทำได้ นี่คือสิ่งที่ทาง NBA เนี่ยเขาต้องการจะมอบความสนุกให้กับแฟนบาสอย่างพวกเรา แต่สิ่งที่แอดมินอยากจะรู้จากการแข่งขัน In Season Tournament นี่นะครับนั่นคือการออกตารางการแข่งขัน เพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะครับการที่จะหา 8 ทีมเข้าสู่การแข่งขันแบบแพ้ตกรอบในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยและอีก 22 ทีมที่ทำการแข่งขันในฤดูกาลปกติต่อไป ใครจะรู้แล้วครับว่า 8 ทีมที่ว่านั้นเนี่ยจะเป็น 8 ทีมไหน และอีก 22 ทีมที่เหลืออยู่จะเป็นทีมไหน และการแข่งขันในฤดูกาลปกติเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่แอดมินอยากจะรู้ ในส่วนของระเบียบการแข่งขันคอนเซปต์ต่างๆ เงินรางวัล ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ข่าวของ NBA ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ทางลีกประเมินเพดานเงินของฤดูกาลปี 2023-2024 น่าจะขึ้นไปอยู่ที่ 134 ล้านเหรียญ ส่วนเส้นของภาษีฟุ่มเฟือยนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ 162 ล้านเหรียญ ถือว่ามากกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมากว่า 10.4 ล้านเหรียญเลยนะคะ มหาศาลมากๆ พอพูดถึงเรื่องเพดานเงินนะคะ ขอย้อนกลับไปในปีฤดูกาล 1984-1985 ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่เริ่มใช้เพดานเงินเลยนะคะ มีมูลค่าเริ่มต้นเพียง 3.6 ล้านเหรียญเท่านั้นเองค่ะ และก็มาแตะ 9 หลักหรือกว่า100 ล้านเหรียญได้ในปี 2018 ถึง 2019 นะคะ และในปัจจุบันค่ะก็มั่นใจว่าเพดานเงินเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นบุญของนักกีฬายุคใหม่ค่ะ ที่มีแต่จะได้สัญญาค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ 35% max contract เนี่ยอยู่ที่ 47-48 ล้านเหรียญแล้วนะคะ มากมายมหาศาลจริงๆเลยค่ะ
ไปต่อที่ข่าวคราวของ Basketball Hall of Fame Class ปี 2022 กันสักหน่อยนะครับ ในส่วนของ NBA มีนักกีฬาอยู่ 2 คนครับ นั่นคือ tim ฮาร์ดเวย์กับ manu ginobili แล้วก็มีจอชคาวนะครับในฐานะหัวหน้า coach ในส่วนของ tim ฮาร์ดเวย์แฟนๆบาสตั้งแต่ในยุค 90s เนี่ยรู้จักเขาดีนะครับ นี่ถือว่าเป็นนักกีฬาระดับ All Star 5 สมัยระดับ All NBA อีก 5 สมัยนะครับ แม้ว่าตัวของเขาจะไม่สามารถคว้าแชมป์ NBA ได้ก็ตามนะครับ แต่ชื่อเสียงและก็ผลงานของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่กับ Golden State Warriors หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่อยู่กับ Miami Heat ต่อสู้ร่วมกับอลอนโซมอร์นิงนะครับต่อสู้กับชิคาโกบูลส์ที่นำโดยไมเคิลจอร์แดนสนุกมาก ๆ เลยในตอนนั้น ย้อนกลับไปตัวของเขาเนี่ยเกิดและก็เติบโตที่ชิคาโกนะครับพอพูดถึง point guard คนหนึ่งใน NBA เนี่ยที่เกิดและก็เติบโตที่ชิคาโกส่วนมากแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องนึกถึงไอเซโทมัสแห่ง Bad Boy Pistons เพราะว่าเขาคือสุดยอดการเลี้ยงต่างๆเนี่ยในตอนนั้นเรียกกันว่าโยโย่แต่แม้ว่าไอเซโทมัสจะสุดยอดขนาดไหนก็ตามนะครับพอเขามาได้เห็นเด็กมัธยมคนหนึ่งที่ชื่อว่า tim ฮาร์ดเวย์เนี่ยทำการ cross over เนี่ยแหละครับตัวของไอเซโทมัสยังยอมรับเลยว่านี่คือการเลี้ยงที่สุดยอดเหลือเกิน ตัวของ tim ฮาร์ดเวย์เนี่ยนะครับถูก draft โดย Golden State Warriors ในปี 1989 อันดับที่ 14 เอาเข้ามาเล่นร่วมกับมิชริชมอนด์ครับกับคริสมูลิน สร้างตำนานที่รู้จักกันในยุคของ Run TMC เนี่ยแหละครับการเล่นที่เต็มไปด้วยความสนุกนะครับการยิง 3 คะแนนการเลี้ยงการส่งง งามๆไม่แตกต่างกับ Golden State Warriors ที่นำโดย Stephen Curry Klay Thompson และก็ Draymond Green เลยล่ะครับการเล่นของ tim ฮาร์ดเวย์เนี่ยนะครับแม้กระทั่งยอดกาดอย่างเจสันคิดที่ในปัจจุบันตอนนี้คือหัวหน้า coach ของ Dallas Mavericks เนี่ยเขายังยอมรับเลยนะครับพอพูดถึงคำว่า crossover เนี่ยหลายต่อหลายคนแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็มักจะนึกถึงอเลนไอเวอร์สันแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างจุดเริ่มต้นต่างๆในการ crossover เนี่ยก็มาจากตัวของ tim ฮาร์ดเวย์เนี่ยแหละครับเขาพลาดโอกาสในการเข้าสู่ Hall of Fame เนี่ยถึง 5 ครั้งแล้วนะครับครั้งที่ 6 ว่ากันว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากจะรับโทรศัพท์เลยพอเห็นว่าเป็นเบอร์ของ Hall of Fame โทรเข้ามาเพราะว่าเขากลัวครับกลัวที่จะพลาดเป็นครั้งที่ 6 แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับยังติด Hall of Fame และบัดนี้ Run TMC ทั้ง 3 คนนะครับก็เข้าสู่ Hall of Fame เป็นที่เรียบร้อยคริสมูลินเนี่ยเขาเข้าสู่ Hall of Fame คลาสปี 2011 แล้วก็มาเป็นมิชริชมอนด์นะครับในคลาสปี 2014 บัดนี้ครับ tim ฮาร์ดเวย์ได้ตามพวกเขา 2 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ manu ginobili นะครับนี่คือระดับ First Ballot Hall of Fame พอพูดคำว่า First Ballot Hall of Fame น้องๆหลายต่อหลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่า First Ballot Hall of Fame หมายความว่านักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยพอประกาศ retire เนี่ยนะครับต้อง retire ครบ 3 ปีเต็มก่อนถึงจะมีสิทธิ์เสนอชื่อเข้าสู่ Hall of Fame และพอมีสิทธิ์เสนอชื่อปุ๊บเนี่ยก็เข้าสู่ Hall of Fame ทันทีแบบ manu ginobili เนี่ยแหละครับย้อนกลับไปในปี 1999 นะครับตัวของ manu ginobili เนี่ยคืออดีต draft รอบ 2 อันดับที่ 57 ในสมัยนั้นเนี่ย NBA มี 29 ทีมนะครับนั่นหมายความว่าในการ draft 2 รอบเนี่ยก็จะมีนักกีฬาเพียงแค่ 58 คนเท่านั้นที่จะผ่านการ draft ตัวของ manu ginobili คืออันดับที่ 57 เรียกว่าเป็น 2 คนสุดท้ายเลยล่ะครับและกว่าที่ manu ginobili จะเข้าสู่ NBA นะครับก็คือ 3 ปีหลังจากที่การ draft ครั้งนั้นเกิดขึ้น ในวัย 25 ปีเขาก็ติด All Rookie Team ด้วยนะครับของ NBA อยู่กับ San Antonio Spurs ทั้งหมด 16 ฤดูกาลไม่เคยจากทีมไปไหนเลยนะครับลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด 1,057 เกม เป็นตัวสำรองทั้งหมดนะครับ 708 เกมทำการแข่งขันใน NBA Playoff อีก 218 เกม เรียกว่าประสบการณ์เนี่ยโอ้โหคืออัดแน่นเต็มไปหมดเลย ร่วมนำทีม San Antonio Spurs คว้าแชมป์ทั้งหมด 4 สมัยนะครับ ติดทั้ง All Star ติดทั้ง All NBA ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยทุกคนรู้จักกันดีนั่นคือ Euro Step เนี่ยแหละครับ ความสำเร็จใน NBA ของ manu ginobili ว่าสุดยอดและระดับนานาชาติ manu ginobili ก็สุดยอดเช่นเดียวกันนะครับ ความสำเร็จสูงสุดของตัวเขานั่นคือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี 2004 เป็นเหรียญทองที่ช็อกแฟนบาสทั้งโลกเลยแหละครับ ปิดท้ายกับจอร์จคาวหนึ่งในสุดยอดหัวหน้า coach คนหนึ่งของ NBA นะครับเขาอยู่ในวงการ coach มากว่า 27 ฤดูกาลนะครับ เริ่มตั้งแต่ในปี 1984 กับการเป็นหัวหน้า coach ของ Cleveland Cavaliers แต่ที่ตัวของเขาเป็นที่รู้จักมากที่สุดนะครับนั่นคือตอนที่เป็นหัวหน้า coach ของ Seattle Supersonics นำแกรี่เพตันกับชอนเคมเนี่ยแหละต่อสู้กับ Chicago Bulls ใน NBA Finals ปี 1996 แม้ว่าจะแพ้ไมเคิลจอร์แดนก็ตามเนี่ยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นจุดที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุด หลังจากนั้นก็สามารถคว้ารางวัล coach ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับในสมัยที่เขาเป็นหัวหน้า coach ของ Denver Nuggets ในปี 2013 เบ็ดเสร็จแล้วทั้งชีวิตของจอร์จคาวในฐานะหัวหน้า coach นะครับเขาสามารถคว้าชัยชนะได้ถึง 1,175 เกม ถือว่าเป็นอันดับ 6 ตลอดกาลนะครับในฐานะหัวหน้า coach ที่สามารถคว้าชัยชนะได้มากขนาดนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 คนนะครับรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด 13 คนนะครับใน Hall of Fame Class 2022 ปีนี้ครับ
เราไปต่อกันที่ Golden State Warriors แชมป์ NBA ปีล่าสุดกันค่ะ พวกเขาได้มีการเรียกนักกีฬา Free Agent ที่มีประสบการณ์หลายต่อหลายคนมาทำการทดสอบก่อนที่จะเข้าสู่ Training Camp ไม่ว่าจะเป็นเบนแม็กลมอร์นะคะอัลเฟรดเพตัน ลอนเดฮอลริสเจฟเฟอร์สันรวมไปถึงเคนเนตฟรีค่ะ ทีมเนี่ยสามารถมีนักกีฬาได้มากถึง 20 คนเลยนะคะ ในช่วง Training Camp หรือว่า Pre-Season แต่จะต้องตัดออกค่ะ ให้เหลือนักกีฬาการันตีเพียงแค่ 15 คนเท่านั้นค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลปกติ ไม่รวมสัญญา two way นะคะ Golden State Warriors ในปัจจุบันตอนนี้ค่ะ มีนักกีฬาสัญญาการันตีทั้งหมด 13 คน และก็มั่นใจว่าจะต้องเก็บพื้นที่นักกีฬาไว้หนึ่งที่แน่นอนค่ะ ให้กับอังเดร อิกูดาล่าค่ะ เขาตัดสินใจที่จะเล่นต่อยังไม่ retire นะคะ นั่นหมายความว่า Golden State Warriors ค่ะ มีพื้นที่นักกีฬาการันตีว่างอีกหนึ่งที่ ก็เป็นไปได้นะคะ ที่พวกเขาอาจจะเข้าสู่ฤดูกาลเต็มที่นักกีฬา 14 คน แล้วค่อยไปมองหากันต่อไป เรามารอติดตามชมกันค่ะว่า Golden State Warriors จะเดินหน้ากันอย่างไรต่อไปนะคะ
เราไปต่อที่ยูทาห์แจ๊สกันสักหน่อยนะครับ นี่คือทีมที่เป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเหลือเกินของ NBA จากทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกนะครับเมื่อ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา บัดนี้พวกเขาเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบเต็มตัว และเพื่อนๆเชื่อไหมครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงปี 2029 หรือว่าอีก 7 ปีข้างหน้า พวกเขามีสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกมากถึง 14 สิทธิ์ ซึ่งทาง CEO อย่าง Danny Ainge เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาตอกย้ำความมั่นใจ ว่าการเทรดทั้งโดโนแวนมิเชลทั้งรูดี้โกแบร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการเดินหน้าเพื่อทำทีมไปสู่แชมป์ในอนาคตนะครับและแดนนี่อินช์ยังไม่หยุดแค่นั้นแน่นอนครับล่าสุดได้ออกมาเข็นราคานะครับบอกทั้งลีกเลยว่ามูลค่าในการเทรดของจอร์แดนคลาร์กสันโบยานบอกนาโนวิชหรือว่าจะเป็นมาลิกบิสลีแต่ละคนเนี่ยมีมูลค่าระดับสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกทั้ง 3 คนเลยนะครับพอฟังแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าแต่ละทีมในลีก NBA เนี่ยขยาดแดนนี่อินช์กันไปหมดเลยนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมฝ่ายบริหารของนิวยอร์กนิกส์อย่างวิลเลียมเวสลีย์หรือที่ทุกคนในวงการรู้จักกันในนามของ World Wide Wes รองประธานฝ่ายกิจการบาสเกตบอลของนิวยอร์กนิกส์เนี่ยแหละครับเขาออกมาบอกเลยนะครับว่าทีมยูทาห์แจ๊สเนี่ยเหมือนมาปล้นมากกว่ามาเทรดอะไรที่เอาได้เนี่ยยูทาห์แจ๊สเอาทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นเรามาติดตามชมกันนะครับว่า CEO ของยูทาห์แจ๊สโดแดนนี่อินช์เนี่ยเขาจะสะสมสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกเพิ่มให้กับยูทาห์แจ๊สได้หรือเปล่าแต่ณเวลานี้เนี่ยนะครับยูทาห์แจ๊สกับ OKC Thunder ถือว่าเป็น 2 ทีมที่มีสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกเท่ากันนะครับ14 สิทธิ์จากวันนี้จนถึง 7 ปีข้างหน้ารองลงมาคือซานแอนโทนิโอ spurs ครับ11 สิทธิ์อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่าสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธชั้นยอดเลยในการสร้างทีมพวกเขาสามารถเลือกนักกีฬาเข้ามาเองก็ได้สามารถพ่วงเข้าไปในแพ็กเกจการเทรดหานักกีฬาที่ลงตัวกับทีมในอนาคตมากกว่าก็เป็นไปได้เหล่านี้เนี่ยนะครับเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน
ปิดท้ายกันที่ dress code ของเราหัวหน้า coach ใน NBA กันค่ะ ทางลีกนี้คงผ่อนปลนอย่างต่อเนื่องค่ะ พวกเขาสามารถแต่งกายแนวสปอร์ตนะคะ จะเป็นเสื้อโปโลทีม หรือว่าเป็นรองเท้ากีฬาได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสูทหรือว่ารองเท้าคัชชูแบบเป็นทางการค่ะ ทางลีกเนี่ยมีการผ่อนปลนตั้งแต่การแข่งขัน NBA Bubble ในดิสนีย์ช่วงโควิดนะคะ แล้วก็มีการผ่อนปลนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ต้องถือว่าอดัมซิลเวอร์นั้นค่อนข้างยืดหยุ่นเลยนะคะ และโดยส่วนตัวตุนคิดว่าการแต่งกายแบบนี้ก็ลงตัวกับการทำหน้าที่ของพวกเขาดีนะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ G-Day ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ